กราบสวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ ช่องส่องพระเช่นเดิมครับ กับผมเสืออุบลนะครับ วันนี้นำนะฮะพระมเหศวรนะครับ พระกุ ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ สุพรรณบุรีครับผม เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นพระกุนะครับ อายุหลายร้อยปีพันปีนะครับ นี่ครับ แต่กุนะครับ ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ นี่ครับ ผิวเดิมๆนะครับ มีคราบ ไขนะครับของสนิมนะครับคราบ ของโลหะนะครับ เกาะตามองค์พระนะครับ พระมเหศวรสองหน้านะครับผม ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ อันนี้อีกหน้าหนึ่งนะครับ เนื้อขององค์พระเห็นไหมครับ อายุของพระนะครับ จะสึกจะแตกจะหักนะครับ ผุก่อนไปตามกาลเวลานะครับ พุทธคุณนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ บางท่านก็เรียกว่าเป็นพระสายเหนียวนะครับ มี เนื้อชินเงินด้วยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ อาจจะมีเนื้อทองคำด้วยนะฮะแต่ผมยังไม่เคยเจอนะครับ คาดว่านะครับน่าจะมีนะครับ สร้างพระมเหศวรพิมพ์สองหน้านะครับ ตามที่ท่านผู้รู้ได้กล่าวอ้างไว้นะครับ ว่าเป็น ทำไมต้องสองหน้านะครับ สลับกันนะครับ คือเหมือนโลกธรรมแปดนะครับ ทางโลกกับทางธรรมนะครับ ด้านหนึ่งนะครับ ทางโลกด้านหนึ่งเป็นทางธรรมนะครับ ทุกสุขนินทาสรรเสริญลาภยศสรรเสริญนะครับ เสื่อมนะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ นี่นะครับ เนื้อขององค์พระนี่แหละครับ ช่องส่องพระนำเสนอพระที่มีในมือนะครับ เนื้อของพระผิวของพระนะครับ จะบ่งบอกท่านเองนะครับ ว่าจริงเท็จประการใดแท้ถึงไหมนะครับ น้อมรับทุกคำติชมเช่นเคยนะครับ หากชื่นชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กับช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ งดงามนะครับ ผิวเดิมของพระกุนะครับ มายังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ พระจะทรงคุณค่านะครับ นี่ครับ ดูตามเนื้อตามพุทธลักษณะนี่แหละครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ พระมเหศวรกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีครับผม กับช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะนำเสนอพระที่มีในมือทุกนะฮะทุกแนวนะครับ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับครับผม สวัสดีครับ